สำหรับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เรามาซ่อมกล้อง เจ็ดสิบ mai a ห้าร้อย S กัน ลูกค้าส่งกล้องมาครับ เนื่องจากปุ่มจม ปัญหาของปุ่มจมไม่เท่าไหร่ปุ่มมันกดไม่ได้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาดูวิธีการถอดตัวกล้องกันครับ ผมอธิบายวิธีการถอดค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆ แล้วอันนี้คือปุ่มมันจม ผมหนุนปุ่มเพื่อให้มันกดได้นะครับ แล้วก็จัดการลงเฟิร์มแวร์ใหม่ เพราะว่ากล้องมันกดปุ่มไม่ได้ เข้าไปดูวิธีการแกะกล้องเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่กันครับ เดี๋ยวผมจะใส่แท็กเวลาไว้ให้นะครับ เพราะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ดูกดดูตรงที่สนใจได้นะครับ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้มีกล้องส่งมาให้ซ่อมนะครับ กล้อง เจ็ดสิบ mai a ห้าร้อย S นะครับ นี่ตัวนี้นะ ปัญหาที่น้องเขาบอกว่าที่เขาส่งมาให้ผมดูอ่ะก็คือปุ่มมันกดไม่ได้ครับ นี่เนี่ยปุ่มมันกดไม่ได้ ปุ่มมันจม ผมไม่รู้ว่าเขาแกะออกมาแล้ว ปุ่มมันจมหรือว่าทำอะไรหลุดหายหรืออะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลองแกะมาดู เพราะว่าเขาส่งกล้องมากับแบตนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ วิธีการแกะออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่เขานะนะฮะนี่แบตเตอรี่ อันเนี้ยตัวกล้องอ่ะไม่มีไม่มีแบตก็เปิดติดนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยเห็นไหมก็ไม่มีแบตก็เปิดติดนะครับ แต่ปัญหาคือว่ามันจะขึ้นว่าเห็นไหมกล้องอ่ะนาฬิกาไม่ได้ตั้งโปรดตั้งค่าแล้วมันกดไม่ได้ มันเหมือนปุ่มมันจมจมแล้วกดอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลองแกะมาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่คืนเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วกัน ก่อนไปรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะ เห็นผมช่องทางไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมากันเยอะๆนะ โอเคมา เรามาแกะดูกันครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ มีคัตเตอร์นะ ต้องมีคัตเตอร์แน่ๆ ไขควงอันเล็กๆ เนี่ยครับ ไขควงพวกไขไขเอาที่เขาเอาไว้เอาไว้ซ่อม เอาพวกเอาไว้เปลี่ยนพวกแบตเตอรี่กล้องไอ้แบตเตอรี่โทรศัพท์อะครับเนี่ยไขควงหัวเล็กๆเนี่ยไขควงบางใช้หัวเล็กๆนะ ผมมันมีสองชุด อันนี้มันหนาหน่อย เนี่ยอันนี้ไปหลอกโดนหลอกซื้อมาเนี่ยชุดเนี้ยไขควงไฟฟ้านะร้อยเดียว เราก็เฮ้ยร้อยเดียวเองเว้ยซื้อ ก็รู้ทั้งรู้อะนะว่ามันไม่มีร้อยเดียวยังจะแบบไปซื้ออีก ก็โดนซะ ไม่เป็นไรเราได้ใช้ อันนี้กล้องนะครับ ข้างหลังเนี่ยเดิมมันจะมีฉลากอยู่ แกะฉลากออกปุ๊บมันจะมีรูสองอัน ให้เอาไขควงเนี่ยไขน็อตออกมาก่อนนะครับ ใช้ไขควงไซส์เล็กๆเนี่ยไขน็อตออกมาก่อน อันนี้เขาเขาลูกค้าเขาแกะมาแล้วนะครับ แล้วก็ไขน็อตออกไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ที่เปิดวิธีเปิดนะครับเขาจะมีเขาจะมีล็อกอยู่ตรงนี้อันหนึงนี่อันหนึงนี่อันหนึงนี่อันหนึงนะครับ ผมแนะนำให้งัดข้างบน เพราะว่ายังไงก็เป็นรอย เรางัดข้างล่างเราเห็นนะเนี่ยข้างล่างเป็นรอยหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างล่างเป็นรอยหมดเลย นี่เห็นไหมข้างล่างเป็นรอยเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะงัดตรงนี้ นี่ งัดตรงเนี้ยเป็นรอยไหมก็เป็นเหมือนกันแต่ว่ามันจะเห็นน้อยหน่อยมันจะมีเงี้ยงสองอันเดี๋ยวเราจะงัดตรงเงี้ยงออกนะครับเราจะถอดออกได้เลยนะ ที่ต้องใช้คัตเตอร์เพราะรูมันเล็กมากนะครับร่องร่องตรงนี้มันเล็กมาก นี่ นี่ครับเห็นไหมออกแล้วนี่ ออกแล้วเห็นไหม นี่งัดตรงนี้ออกปุ๊บออกเลย ชึบ นี่ ดูนะ ออกแล้วครับ นี่ฝาออกมาแล้วเนี่ยปกติแล้วแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ปลั๊กเสียบเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เห็นไหม นี่จริงๆแล้วเขาจะอยู่อย่างนี้แบตเตอรี่เขาอะนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถอดชั้นนี้แล้วมาดูข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับมันจะมีรูน็อตอีกนี่มีนี่ นี่หนึ่ง สองสามสี่นะครับ ที่ต้องใช้แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันรูมันเล็ก อันนี้ผมไขไม่ได้ อันนี้ผมไขไม่ได้ อันนี้ปากมันใหญ่ไปหน่อยมันลงรูไม่ได้นะครับ นี่จริงๆถ้าเปลี่ยนแบตแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องถอดข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะถอดมาดูนะ ผมว่าที่ปุ่มมันจมอ่ะมันจะต้องมีอะไรหนุนปุ่มอยู่ ถ้าไม่มีอะไรหนุนน่ะมันมันอาจตอนที่เขาแกะมันอาจจะหลุดออกไปตรงไหนก็ได้ครับ ผมว่าเขาน่าจะแกะแล้วหลุดออกไปแหละนี่ผมก็ไม่เคยแกะนะเอาตรงๆนะนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่ผมรู้ว่ามันมีล็อกตรงไหนนะผมก็ไปหาดูวิธีการแกะมาแหละ เดี๋ยวเราจะค่อยๆงัดตรงนี้ออกนะครับ มันน่าจะถอดนี้ได้อันนี้ จี พี เอส เนี่ยตัวนี้ จี พี เอส อ่ะนี่ ออกมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วถอดปลั๊กอันนี้ออกก่อน ชึบ อ่ะโอเค ชิ้นนี้หลุดออกมาแล้วนะ ดูซิข้างล่างมีอะไรบ้าง อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรตัวกันกันอะไรสักอย่างหนึ่งด้านหลังเนี่ยระบายความร้อนหรือเปล่า น่าเป็นตัวระบายความร้อน กล้องนะครับถอดได้อย่างนี้ แต่ผมจะไม่ถอดสายแพรออกนะกลัวใส่คืนไม่ได้นะครับสายแพร เพราะอย่างที่บอกผมไม่ได้ทำงานอย่างนี้เป็นหลักนะครับ งานพวกนี้มันต้องแบบช่องซ่อมทีวีอะไรพวกนี้นะ เนี่ยบอร์ดร่วงบอร์ดขยับเนี่ย เฮ้ยไหนลองถอดบอร์ดออกมาดูดิ ถ้ากล้องถ้าถอดกล้องได้มันจะแจ่มมากนะมันจะไม่ขวางมือ ผมไม่กล้าแกะไง เรื่องของเรื่องอะ เห็นสายแพรมันมีแค่นี้เพราะฉะนั้นเวลาหมุนกล้องก็อย่าไปหมุนกลับข้างนะครับมันตึงนะเดี๋ยวสายแพรมันจะขาดเอานะ มามามา ผมแกะออกมาได้แล้วนะ บอร์ดมันบอร์ดมันเด้งออกมาแล้ว นี่ ผมแกะบอร์ดชิ้นนี้เด้งออกมาแล้วแต่ว่าที่เราต้องระวังก็คือเราต้องระวังไอ้หัวนี่ด้วยนะ นี่นะเนี่ยผมแกะแกะออกมาแล้ว ลอยได้แล้ว มันก็ยังต้องระวังข้างหน้าอยู่เพราะว่าข้างหน้ามันจะมีสายแพรที่มันต่อกับจอด้วยนะครับ ตอนนี้ทำอะไรต้องระวังให้หมดอ่ะ เนี่ยปุ่มอ่ะผมแกะมาแล้วแกะปุ่มมันเป็นแบบเนี้ยมันหักอ่ะ แปลว่ามันต้องมีคนแกะมาก่อนแล้วมันหักแล้วไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันหัก แล้วก็เนี่ยปุ่มอ่ะเหมือนมันเหมือนเหมือนยางมันหลุดไปเลยอ่ะ มันน่าจะมียางอยู่ข้างในด้วยเนี่ยเหมือนยางมันหลุดไปเลยครับ เนี่ย มันทำให้กดไม่ได้นะ ถ้าเราปล่อยโล่งอ่ะแล้วเราจะกดได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปดูนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันมันมายังไงนะ มันหลุดมาจากไหนมันหลุดมายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอ่ะผมว่ามันต้องมีอะไรรองอีกชั้นหนึ่งอ่ะ เพื่อให้มันกดได้นะ นี่อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่อย่างนี้เข้าไปก่อน ถ้ามันยกบอร์ดออกได้นะครับมันจะง่ายเลยแหละ ดูซิเขาตอบว่าอะไร เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ผมถามเขานะว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช้งานได้ปกติอ๋อมันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วผมสั่งถ่านมารอบที่หนึ่งใช้งานได้ปกติ มาอาทิตย์ที่แล้วมีการรีเครื่องเหมือนถ่านเสีย ผมคิดว่าเสียอีกเลยสั่งมาอีกก้อนหนึ่งถ่านมันไม่เสียครับปุ่มมันจมมันน่าจะมีปัญหาตรงที่คนถอดถ่านนะใครเป็นคนถอดเดี๋ยวผมลองหมุนไปหมุนมาก่อนอ่ะผมให้กล้องดูก่อนไม่รู้เห็นไหมเอากล้องนี้แล้วกันเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ด้านล่างด้านล่างตรงเนี้ย นะเดี๋ยวผมลองขยับไปขยับมาก่อนเดี๋ยวเราว่ากันเนาะ ผมทำอย่างนี้นะให้ผมให้ดูอันนี้ก่อน มันพอกดได้นะครับนี้ สวิตช์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ ผมเอา สาม เอ็ม อ่ะม้วนมาอย่างนี้ ม้วนมาเล็กๆเลยนี่ สาม เอ็ม ม้วนมาเล็กๆเนี้ย แล้วก็สามแล้วก็เอาวางไว้อย่างนี้ให้มันให้มันสูงขึ้นมานิดนึง ผมไม่รู้ว่าทำไมมันล้มนะ เนี่ยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรากดลงไปน่าจะได้อยู่นะอ่ะผมเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมทำอีกอันหนึ่งผมทำไปแล้วสองแล้วผมลองแล้วมันใช้ได้นะ ประกอบก่อนครับ
ตรวจพบเวลาไม่ถูกต้อง กรุณาปรับเทียบเวลาใหม่ด้วยตัวเอง
มันกดไม่ลงอ่ะ เนี่ยมันต้องกดลึกเลยครับ กดได้นะแต่ต้องกดลึกเลย กดได้ละแต่ต้องกดลึกๆเพราะว่ามันไม่ค่อยนี่ละปุ่มมันปุ่มมันไม่ดีละ เนี่ยครับต้องจิก
การบันทึกเสียงเปิดอยู่
เนี่ยต้องจิกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยปุ่มอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองไขน็อตให้แน่นก่อน อาจจะเป็นที่น็อตด้วยน็อตไม่ตรงน็อตน็อตไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค นะนะกดอีกทีนะ ต้องกดลึกนิดนึง นี่กดได้ทุกปุ่มแล้ว ไม่งั้นเราก็ต้องหาอะไรแข็งๆกดเอานะครับเพราะว่าผมว่าผมพูดตรงๆเลยปุ่มมันล้มแล้วล่ะข้างล่างอ่ะ ปุ่มมันมีปัญหาแล้วล่ะ อืมเนี่ย โอเคเนาะ ปิดฝาคืนครับ นี่ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไอ้ช่องเนี้ย เอาไว้ระบายความร้อนครับมีรูมีนี่อยู่มีตัวระบายอากาศอยู่นี้ ไม่ลง ทับสายไฟ ผมว่าแล้วสายไฟมันต้องแบบ อีกมุมอ่ะอ่าอย่างนี้ละมั้ง นี่ นะโอเค เด้งไม่อยู่ครับเดี๋ยวหามุมก่อน อ้าวแบตเตอรี่หลุด ตอนแกะผมไม่ได้คนแกะผมเลยไม่รู้ว่ามันอยู่หน้าหน้าตายังไงนะ สายสายแบตเตอรี่อ่ะ อ่ะลงละ อ่าลองอีกทีนะครับว่ามันกดได้ไหมนะ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาให้เขาแล้วกัน โอเค นาฬิกาตรงละ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้อง เจ็ดสิบ mai ตัวนี้นะ ติดไหมล่ะ ติดละ สรุปอาการนะครับ เข้ามา
เชื่อมต่อกับสายชาร์จรถยนต์
โปรดเชื่อมต่อสายชั้น อ่ะ สรุปนะครับ กล้องตัวนี้มาด้วยอาการกดปุ่มไม่ได้นะครับ ตอนแรกผมลองแล้วปุ่มมันจม ก็คือมันจมลงไปเลยนะครับ มันกดแล้วไม่เจออะไรเลย มันจมลงไปเลย แล้วก็คิดว่าข้างในมีปัญหานะครับ สรุป เมมมีปัญหา อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนมากคนจะบอกว่าพี่ก็ผมใส่แต่แรกแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันใช้ได้ ผมแนะนำเต็มที่ หกสิบสี่ พอนะ อย่าเยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้แล้วชอบมีปัญหา มีปัญหาตอนหลังๆอ่ะ แรกๆมันจะไม่ค่อยมีอะไรหรอก อันเนี้ย ตัวเนี้ยเมมเนี่ยมีปัญหา ผมเสียบเข้าไปในคอม คอมก็อ่านขึ้นมาแบบงงๆอ่ะ ผมโยนไฟล์ใส่ก็ไม่ได้ สรุปแล้วก็คือเมมมีปัญหา อย่าใส่เยอะเกินไป คือเครื่องมันอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขาแนะนำแค่ หกสิบสี่ นะครับ พยายามอย่าไปใส่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าซื้อมาแล้วใช้ได้ก็ใช้ โอเค อันนี้ ผม ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลย จับมันแก้ไขเฟิร์ม เอ่อ ลง ลงเฟิร์มแวร์ลงไปนะครับ ลงเฟิร์มแวร์ตัวเก่าไป กล้องมันน่าจะรวนๆอ่ะ ผมลงเฟิร์มแวร์ไปปุ๊บมันกดได้ ตอนแรกอ่ะ ผม เอาปุ่มออกเลย แล้วผมเอาไอ้ ไอ้ตัวไขควงแบนๆอ่ะ ทิ่มทิ่มทิ่มเอา มันกดไม่ได้ พอผมเปลี่ยนเมมปุ๊บ อัพเฟิร์มแวร์มันใช้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียบร้อย ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราส่งคืนลูกค้าครับ ก็ถ้ามีอาการอะไรแบบเนี้ย ก็ทักมาถามครับ ส่งมาให้ลองดูก่อนก็ได้ ผมไม่รับปากนะว่าผมจะซ่อมได้หรือไม่ได้ ขอผมลองก่อน ผมค่อนถ้าถามผมว่ารู้ไหม ผมก็พอรู้ในระดับหนึ่งเลยแหละว่ามันเราจะแกะอะไรยังไง เพราะเนี่ยผมเคยแกะละ ผมพอรู้แล้วว่ามันเราจะเล่นอะไรกับมันยังไงนะครับ เอามาส่งให้มาดูก่อน ลองดูครับ ได้ไม่ได้ว่ากันที่หลังเนาะ อ่ะ อันนี้เรียบร้อย งงตรงไหนทักถามได้นะครับ สนใจแบตเตอรี่กล้อง เจ็ดสิบ mai ทักมาถามได้ ไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ผมติดกล้องเข้าจอดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้งานนะ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ครับ นี่เห็นไหมกล้องหน้านะครับสำหรับเข้าจอด หลบไหมนะแท็บเล็ตอ่ะ นี่เห็นแท็บเล็ตพอดีเลย นี่ครับเราจะได้ใช้งานแล้วเนี่ย เมียผมบอกเข้าลึกๆลึกๆนี่ครับ นี่พอดีเลย ขอบฟุตบาทพอดี ไอ้ขอบไอ้นี่พอดี เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับว่าไกลแค่ไหน นะ เป๊ะเป๊ะ